พ่อแก่ พ่อแก่พลเขามาทำไง
เนี่ย ก็ขยับเข้าไว้ได้3 ฝาเนี่ยซื้อมาซื้อฟองเยลิบมา นี่มันผุหมดแล้วมาถวายก็ถาไอ้บนบอกเจอนะบอกมารู้เขาถวายหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อประจันก็ทำเขาทำถือทำไมเขาเอาเสาเข้าไว้6 ต้นอุ้ยเขามาเองตั้งเสาผิดเขายังบอกมาดูเขาอย่างไม่บวชตอนนั้นนะ
จ้ะ
บอกโอ้มหามาเธอมาอยู่ผีมันแรงเสามันตกมันเขาไม่กลัวแล้วเขาทำน้ำมนต์ธรณีจานลดให้บอกกันมีไอ้กรลูกไอ้ใจมาอยู่บงพ่อผูกโกนจังเลย
หา
มีคนมาหาผลยังมาเองตรงตาขาวพอมาเป็นฝูงเลยอ่ะนางไม้มันแรงกติเนี้ยสร้างมา เขามาถวายขยุบหมดแล้วเขาลืมเจ้าทำไป7 ห้องตลอดเลยไม่เป็นหลังหลังหลังอยู่เขาไม่อาจจะพัฒนามาเขาก็บ่นบอกไม่เห็นทำแล้วทำเขาเลยเก็บเงินไปมั่งก็ลืมหมดตลอดอันนี้ทำไว้ใหม่ยังมันไม่เสร็จนะเนี่ยเขาเพิ่งขัดหินขัดพื้นข้างในฝา เฟียมันหายากไหนมาขึ้นจะขึ้นก็กรก็นอนไม่ได้ลูกไอ้สีเดี๋ยวมาบวชอยู่ดูบอกจะมานั่งวิปัสสนาสัก7 วันไม่ได้ต้องแหก หนผ้าออกกลางคืนเลย กวน ก็ไม่มีอะไรหรอกจริงใครอยู่นี่ไม่เห็นมีแต่กลางวันบางทีเขานั่งที่ทุนนะทางที่ไทยอยู่เดินตึกตึกตึกกลางวันนะ
อืม อ่า
มันแรงจริงๆ เขาก็ไม่เคยเชื่อเท่าไหร่ สุดท้ายบอกใครมันเดินแต่ผอมก็ยังอยู่แต่ผอมอยู่แล้วเขาเป็นพระแล้ว ไม่มันเดินไม่เดินบนหัวพระหัวเพลเดินมันจะ
หลวงตาบวชกี่พรรษาแล้วกี่
36ปลูกกว่าเขายังทำตาลอยู่เลย